เดี๋ยวพี่ๆ โอ้ งานเข้าอีกแล้วเว้ย ถ่ายไลน์ไหน ถ่ายไลน์ไหนดี ไลน์นี่เนาะ เอ้า คุณแม่ใส่ไปไล่แพะ ไม่กินอันนี้แม่ผม ไปแม่ ไปแม่ สูนี่เว้ย ยากกูอีกแล้ว ฝนยังตกอยู่ ไป เอ้ย เว้ย ไอ้แม่ หากินยอดบักม่วงหมดแล้ว ไป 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 ไปเลย ไปเลยมึง ไป นั่น นั่น แม่ผมจ่มแล้ว ตัวน้อยๆ มึงให้ไวเลย มึงดื้อเตะ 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 โอ้ย จับกินตับซะบ่ มึงคือดื้อ ไป ไปกิน เอา ไป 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 ไปเฮียนกูอีก ไปเฮียนกูอีก ไป เอ้ย เว้ย ไป ไป นั่นเห็นบ่ ยายจ่มแล้ว <laughs> ก๊อกน้ำกูพังครับ พัง หัก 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 <laughs> โอ้ย ขี้ดื้อแฮงเว้ย ไปแล้วพี่ๆ ไล่มันหนีแล้ว มันกินหาเบิ่ง มันบ่แม่นหยังไงเบิ่งเลย มันมาเหลือแต่ยอดบักเขือเนาะ ไปหมดเนาะ ปลูกหยังไงกันนี่มา โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันกินยอดกัญชา ผมว่ายังมีแค่ต้นเดียว ปลูกไว้ต้นเดียว <laughs> ปลูกไว้สองต้น ตายต้นหนึ่งครับ โอ้ จะได้สูบนำเขาบ่น้อยเนาะ กัญชาต้นนี้เนาะ <laughs> คือมาแห้งคือจั่งผมแต่ว่า ไปละพี่ๆ ส่ำนี้ละ ฝนตก